สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับกสิพาเข้ามาตัดแต่งกิ่งนะครับ สำคัญครับขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าตัดแต่งกิ่งเพื่อว่านะครับให้มันนะครับ ลงหัวนะครับ บ่ให้ มันนี่นะครับ ต้นนะครับต้นที่มันขึ้นมาเนี่ยมันหลายเกินไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาสาธิตนะครับ บ่ว่าสาธิตละนะครับสิพามาตัดแต่งกิ่งนะครับ ให้เพิ่นนะครับมันอายุหาหกเดือนนะครับผมอ่า หาหกเดือน นี่คือตัดแต่งกิ่งตัวที่บ่สำคัญออกนะครับเพราะว่าหลังจากที่เฮา อ่า ฉีดยาคุ้มหรือว่าเอาหญ้าได้แล้วนะครับมันก็สิแปลนลักษณะนี้แหละครับพี่น้องนะครับก็สิมันก็จะบ่เกิดแล้วนะครับอายุห้าเดือนหกเดือนถ้าเฮาเอาเป็นนะครับแล้วเฮาก็มาตัดแต่งกิ่งนะครับออกไว้เพื่อว่าเวลาเฮาเข้ามาในสวนในไร่นะครับเข้ามาซองเบิงนะครับมันจะอ่า บ่เฮ็ดให้เฮานี่นะครับ หรือว่าอยากฉีดปุ๋ยระเบิดหัวมันนี่สิบ่เฮ็ดให้เฮาคองนะครับอ่าน้ำต้นน้ำอันนี้เพิ่นนะครับอ่าเป็นการที่เฮาตัดแต่งนะครับเพื่อว่าเวลาเฮาเข้ามาในร่องมันเนี่ยนะครับ อาจจะบ่มีปัญหา อ่า เกี่ยวกับถัง ปุ๋ยถังหยังเฮามาของมาค่านะครับผมตัวนี้ก็ตัดออกแต่งออกดีๆนะครับผมเฮ็ดให้นะครับแสงแดดส่องถึงแน่นะครับอ่า หญ้าเนี่ยบ่เกินละละนะครับผมถ้าได้คุ้มปานนี้แล้วนะครับบ่มีปัญหานะครับ อ่าจะเฮ็ดอ่าเวลาเขาฉีดปุ๋ยฉีดหยังสินะครับมันก็เฮ็ดให้หัวมันนี่นะครับลงหัวนะครับหัวใหญ่นะครับ อ่า ลดการกินปุ๋ยนะครับลดการกินปุ๋ยแย่งปุ๋ยนะครับของลำต้นนะครับอ่าตัวนี้คืออย่างหน่อยนะครับต้นดีๆแน่ก็จงไว้จักสองสามต้นนะครับหรือว่าถ้าเป็นกิ่งหลายๆนะครับถ้ามันบ่งามก็ตัดออกไปเลยนะครับพี่น้องนะครับคือเพิ่นตัดนี่แหละนะครับเพิ่นตัดออกไปเนี่ยนะครับ อ่าก็ หั่นออกดีๆซับออกดีๆนะครับ อ่าจะเป็นลักษณะนี้ครับบังคับให้เพิ่นลงหัวบาดนี่นะครับตรงนี้ก็เฮ็ดในหัวมันนะครับระเบิดหัวมันอีกทางหนึ่งดีนะครับอ่า ถ้าต้นใดที่มันบ่สำคัญนะครับเราก็ตัดออกไปเลยนะครับจงไว้จักสองลำสามลำนะครับ อ่า เอาพอดีพอดีเฮานะครับ ตัวนี้เฮาก็ตัด เนี่ยครับ ตัดแต่งออกเลยนะครับพี่น้อง นะครับตัดแต่งออกถิ่มเลยนะครับน้ำรองน้ำหยางเพิ่นนะครับ อาจจะเป็นลักษณะนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ ตัดแต่งออกไป นะครับ เพราะว่ามัน มันหลายเกินไปกับบอดีครับพี่น้องนะครับ มันหลายเกินไปกับบอดี อ่า แดดส่องถึงแน่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นการดีคือกันนะครับ พี่น้องเราได้ตัดออกนะครับ มันหลายเกินไปมันสิแย่งปุ๋ยกันไปกินนะครับ โดยที่สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับบังคับให้เพิ่นลงหัวล่ะครับ พี่น้องตอนนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ตัดออกนะครับถ้าตัดออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่า เวลาเขาเข่าให้เข่าสวนหรือว่าอยากฉีดปุ๋ยนะครับระเบิดหัวบำรุงอีกนะครับ อีกรอบสองรอบนะครับ ก่อนจะปล่อยนะครับ อายุ อ่าหกเดือนนะครับเขาก็เข่าได้ง่ายง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยครับถ้าตัดออกแล้วมันก็สิโล่งนะครับ เวลาเขายางเข่ายางออกก็สิง่ายขึ้นแน่นะครับ มีเวลาฉีดปุ๋ยนะครับ ระเบิดหัวมันอีกนะครับ อยากฉีดอีกมันฉีดได้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเขาฉีดถอนช่วงอ่า เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดจังสี่นะครับอ่าครบสิบเอ็ด สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนเขาฉีดถอนออกจังสี่กะเขาก็สามารถฉีดไปได้ได้เรื่อยๆนะครับอ่าซอยเพิ่นนะครับซอยไห่ปุ๋ยนะครับให้อ่าเพิ่นได้กินไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดให้หัวมันสมบูรณ์นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งดีน้ำหนักดี นี่แหละครับการแต่งกิ่งนะครับสำคัญนะครับถ้ามีเวลานะครับก็แต่งออกนะครับให้เพิ่นได้ลงหัวบาทนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ถ้าสมมุติว่าเขาได้แต่งกิ่งแต่งหยังออกไปแล้วนะครับมันก็สิโล่งแดดส่องถึงแน่นะครับ นี่แหละนะครับพี่น้อง การแต่งกิ่งก็ดีอยู่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าเอาต้นที่มันบ่สำคัญออกหรือว่าต้นมันน้อยมันหลายเกินไปนะครับพี่น้องการแต่งกิ่งเฮ็ดให้หัวมันลงหัวนะครับระเบิดหัวสำคัญนะครับพี่น้อง นะครับแต่งออกไปแล้วก็ ดีขึ้นนะครับมันโล่งมันเฮ็ดให้อากาศถ่ายเทหรือว่าแดดส่องถึงนะครับ ครับผมคลิปนี้นะครับก็ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับเทคนิคดีๆนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ